เฮลโหลส่วนครับตอนจะมิชชั่นที่สองเลยมาพัทที่แล้วนี่ทำใจไม่ได้เลยเปลี่ยนไอโฟนไอโฟนกลายเป็นจอยซะอย่างนั้นนี่ก็คงจะเหมือนเดิมนะไต้องทุนเล่นเงินไปรั้นอาวแต่มันไม่วาวชชักส้ดดำจะหาย เราไม่ได้เราไม่ได้มันเน,น้นในเรื่องเราจะมายิงนะครับเราไม่อ่านเราไม่สนเราจะฆ่าฆ่าอย่างเดียว <c oughs> คือพอเล่นแบบนี้มันก็แปลกเลยนะ <c oughs> ใช iPhone เรากลายเป็นจอยแล้วก็ที่หน้าจอตอนเล่นนี่ไม่เกิดไม่มีไม่ไม่แสดงผลปุ่มบังคับอะไรเลยให้กวนตา <c oughs> แต่มันนะยังไม่คุ้นชินกับการเอา iPhone เป็นจ <c oughs> อยอ่ะ

ตอนนี้เราเล่นฝั่งโจนอยู่นะครับตอนนี้ฝั่งผู้ก่อการร้ายอ่ามันได้เล่นฝั่งเระเอกถ้าผมจะไม pues it. ่ผิดนะตอนนี้เรากำลังมาบุกสถานที่สถานที่หนึ่งเพื่อติดตั้งอะไรสักอย่าง Shut the fuck up! I know what you are. Remember, people, this is a unified action against the hegemony. They are at their weakest when faced with blood and carnage. Direct action is now authorized. Move to target location. Break charges. Await signal. Moving okay. in. This is the night. Everything. I'm I'm we have ten minutes. Walk with, away with you. blood on your hands. Go. acionalikt hive reproduce Wow ตอนนี้ยังไม่มีปืนให้เรามายิงนะถ้าจะไม่ผิดไอ้ตัวเพจเนี่ยจะเน้นปืนพกปืนพกเขาจะเทพมากเฮ้ยออกแล้วก้มลงขอดูมือหน่อยนี่ไงมืออยากดูมือใช่ไหม โอ้ยลุกลกทำไมลุกทำไมนี่ไงจะสนตีไปดิพร้อมตุ้งเปิดเขาแรงนะครับบอกเลยใครเปรี้ยวกับพี่บอกมาใครเปรี้ยวกับพี่บอกมาอุ้ยอุ้ยอะไรวะไม่ใช่ระเบิด นี่ไงวุ้ยมองไม่เห็นอยู่ข้างหลังลูกกลมๆนั่นอเล่งยากก็ยังไม่ถนัดเหมือนเดิมแต่ปืนแม่งแรงจริงลูกโม่ครับหาสาวลบแป๊บ นี่ไงนับเดียวนอนครับนับเดียวนอนขอแค่ยิงให้โดนโอเคไปข้างหน้าเอามีข้อความเด้งปิดปืนกลได้ไหมเนี่ยปิดปืนกลไม่ได้วะเก็บปืนกลได้ไหม โอเคเปลี่ยนได้ครับต <n ane. S 1> ัวซิปืนกลจะไหวหรือเปล่าแต่ป <the> ืนพกก็เ <m> ล <arios> ่นมันอยู่แล้วนะทำไมให้เราลุยล่ะไปด้วยกันดิอุ๊ยนี่ไงต่อยหน้าเหยียบหาที่กำบังก่อนโอ้โอย มันทีมเราจะบอสที่มากับเราโอ้ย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 รีเรือแป๊บรีเรือแป๊บโอ้หเยเออมันไม่เลงตัวข้างหน้าก่อนวะโอ้ยโอ้ยโอ้ยง้ลงเมันจิมปุ่มไโดนโอย เสาจะหักแล้วนัดเดีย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 วพี่บอกเลยนัดเดียวนัดเดียวพี่บอกเลยอยลุกหมด <Segaat> wysla, -ć -ć who... Who be, who this is Zilla, <Sangy> the, the Moving to top floor. One hit kill, nah, bro. Come on, let these traitors One-hit peace. i on, let these Come on, let these traitors rob in peace. Come on, let Lost a crew, I'm Paige, wasn't Russia enough? When do you stop? When I stand atop the ashes of this empire. You've gone too far. You've lost it, Page. I've never trusted you. But now you're like me. A terrorist. You try to help the government, and they'll execute you. You're insane! You're an enemy of the state. You've no choice but to follow my orders. Or maybe I show up at Amy's 11th birthday party with a blowtorch. No! <ographics> There's the door, the you are. it. you deserve. Do you even have a plan for getting out of here?

เ <Mile dizzy> ดี๋ยวก่อนนะเอาปืนอื่นดีกว่าปืนยิงอะไรเนี่ยปืนนี้มันยิงยากมาเป็นลูกซองนะที่ยิงยากนี่ไงรอแป๊บรอแป๊บว้วมองไม่เห็นว่ะเอาปืนพกมา เป็นไม่ใช่ลุงโมนัดเดียวนัดเดียวนัดเดียวนอนนอนโอดจัดบอกเลยเช่จิมจึ๊กอัปโหลดแป๊บเอาจิมไม่โดนเมื่อกี้เอา อะไรวะเอิม่มเฮ้ยจิมแล้วเนี่ยไม่ไม่โดนวอททำไมทัดไม่โดนอะ่ะ วะฉินไม่โดนจริงๆนะเนี่ยทำไมมันมีปัญหาต่กันตรงนี้วะเนี่ยเออเออแม่งกูจะผ่านโอเคเซฟวิ่งเรียบร้อย โอเคช,ชอนเดอร์มันชื่อชอนเดอร์เมื่อกี้ได้ยินเสียงเต็มๆอ่านผิดมาตั้งนานโว้ยประการใจนี่ไงต้องให้พี่เคลียรนขึ้นบนเหรอเรื่องยาก,กว่ะ อเอ้ยจิมยากปกติเวลาเล่นเกมบนสมาร์ทโฟนนะผมจะมองที่จอมือถือนะ oh <my> <AU T> ไม่ได oh, ้มองที่จอจอที่อัดตอนนี้เราต้องมามองจอที่อัดแล้วก็มองปุ่มที่กดเพราะมันปุ่มเล็กอ่ะที่เราจะมองได้ในในสเปซที่เดียวกันหมดอะไรอย่างเงี้ยมันไม่ใช่ไง เลยไมาต้องมาปรับตัวใหม่เฮ้ยโอ้ยมายิงไม่ได้วะไม่เลยไม่ได้ดังใจเลยคือมันจิ้มไม่โดนไม่ใช่หรอเนี่ยโอ้โหจิ้มปุ่มยิงตั้งนาน oh look see them was go saunders move to the mainframe and place the bomb i'm going to activate the server i'm going to jack in a wireless signal detector ตอนนี้เราต้องโปรกติเซนเดอร์นะครับเฮ้ยชอนเดอร์ชอนเดอร์ห้ามตายเดียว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 ,ว,ว,วชอนเดอร์กูตาย <coughs> I'm going to activate the server. Go to the mainframe and place the bomb. I'm going to jack and a wireless signal detector. They send in a remote unit to disarm, the bomb goes off immediately. <coughs> you think I'm crazy? Ask yourself: do this speed satisfy you? โอเคีโหลดให้พร้อมเดี๋ยิงชอนเดอร์กูเฮ้ยมองไม่เห็นเลยเลยโอ้ สโอนเดอร์มึงเสร็จยังเสรียบร้อยแล้วเว้ยโอ้ยดีมาดีนึกว่าจะเล่นหลายรอบโอ้โหแม่งยิงจนหมดแม็กคารันดี้เซนเดอร์ชอนเดอร์โอ้ยยิงติดเสาโอ้เฮ มีเวลานี่หว่าสองนาทีสองนาท,ทีครับต้องรีบวิ่งแล้วเออเออไปอยู่อุ้ยโอ้ ครับครับมูฟแล้วครับมูฟแล้วครับแหมใครจะไปรู้ว่ามันจะมาสวัสดีข้างหน้าเราขอปืนนี่แหละลูกโมไม่บางโอเคเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเ้ยเปี้ยวะ มาคนเดียวเปรี้ยวเหรอจ๊ะเดี๋ยวเลือดแป๊บโอเคไม่ต้องรีบเดินชิวๆม,มาเด็มาโบรนนัะ้อะไรโอยมันอยู่อีกฝั่งนึง โอ้โหจิมไม่โดนยิงนี่โอ้โ,อโอหไม่จะตายเพราะจิมปุ่มยิงไม่โดนไม่มีอะไรเลยนะไม่โดนวะ อย่าลีโหลดช้าโอ้บังอีกไปถึงจุดหมายแล้วโอเคไปเร็วหมดเปรี้ยวอ่ะเพจเย้โอเคจบมิชชั่นที่สองแล้วมาเจอกันใหม่มิชชั่นหน้าบ๊ายบาย